สองสาวชาวเกาหลีคู่นี้ พวกเธอตัดสินใจเดินทางมาเที่ยวที่ประเทศไทย เพราะอยากจะมาสัมผัสกับวัฒนธรรมและสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญทางประวัติศาสตร์ของประเทศไทย โดยในคลิปวิดีโอนี้พวกเธอจะพูดถึงประเทศไทยและคนไทยกันว่าอย่างไรกันบ้างนั้น ก่อนที่จะไปรับชมรับฟัง ผมก็ขอให้ทุกคนช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับช่อง Thailand Master กันด้วยนะครับ หากใครพร้อมกันแล้วก็ไปกันเลย และผมก็ขอขอบคุณคลิปวิดีโอต้นฉบับดีๆ แบบนี้กันด้วยนะครับ โดยที่เปิดคลิปมาพวกเธอทั้งสองคนก็ได้อยู่ที่ประเทศเกาหลี พวกเธอบอกว่าจะต้องเปลี่ยนเครื่องบินที่ฮ่องกงเพื่อเดินทางไปยังกรุงเทพและต้องแลกเปลี่ยนเงินเพื่อใช้จ่ายในกรุงเทพ หลังจากที่แลกเปลี่ยนเงินเสร็จแล้ว พวกเธอก็ได้ไปที่ร้านสะดวกซื้อในสนามบิน และได้ซื้อคอร์นดอกชีสมากิน หลังจากที่กินเสร็จแล้วพวกเธอก็ได้ออกเดินทาง ในระหว่างที่เธอนั่งอยู่ในเครื่องบิน เธอบอกว่าอาหารในเครื่องบินไม่ค่อยอร่อยเลย แถมเธอและเพื่อนของเธอยังนั่งกันคนละที่อีกด้วย แต่ว่าที่นั่งของเธอกว้างใช้ได้เลย หลังจากนั้นเธอก็ออกเดินทางถึงสนามบินที่ฮ่องกง และได้ไปขึ้นเครื่องบินต่อไปที่กรุงเทพ ในขณะที่นั่งเครื่องบินอยู่ เธอก็ได้กินอาหารบนเครื่องบินลำนี้ เธอบอกว่าอาหารบนเครื่องบินของฮ่องกงอร่อยมาก แถมเธอยังได้ฝึกพูดภาษาไทยเล็กน้อยกับคนไทยที่นั่งอยู่ข้างๆ แต่พอผ่านไปเธอก็ลืมอยู่ดี จากนั้นพวกเธอก็เดินทางมาถึงที่ประเทศไทย พอออกมาจากเครื่องบิน พวกเธอบอกว่าที่ประเทศไทยร้อนมาก แถมฉันยังใส่เสื้อหนามาก ดังนั้นฉันจะไปเปลี่ยนชุดก่อน หลังจากที่มาถึงพวกเธอก็แปลกใจว่าทำไมสนามบินที่นี่กว้างใหญ่จัง ต่อมาพวกเธอจึงได้เรียกแกร็บมารับ จากนั้นพวกเธอจึงเดินออกมาข้างนอกสนามบิน และได้พูดขึ้นว่าที่ประเทศไทยในเวลานี้ดูวุ่นวายมากมาย เพราะมีรถสัญจรเยอะมากๆ จนพวกเธอหารถของพวกเธอไม่เจอ และไม่นานเธอก็หารถของเธอเจอ และได้ขนของขึ้นไปในขณะที่นั่งในรถ พวกเธอก็ได้ไปเห็นกับรถจักรยานยนต์ที่อยู่บนถนนเยอะมากๆ พวกเธอถึงกับประหลาดใจมาก แล้วเธอก็บอกว่าตอนนี้ที่กรุงเทพเริ่มจะมืดแล้ว พวกเธอจึงอยากจะรีบไปถึงโรงแรมไวๆ หลังจากนั้นพวกเธอจึงเดินทางมาถึงที่โรงแรม เมื่อได้เข้ามาแล้วพวกเธอก็รู้สึกตกใจกับลิฟต์ของโรงแรมที่นี่ เพราะมันมีหน้าตาไม่เหมือนกับลิฟต์เลย จากนั้นพนักงานของโรงแรมเลยพาพวกเธอขึ้นลิฟต์ พอขึ้นมาด้านบนเธอก็ได้เห็นป้ายที่บอกว่าห้ามเอาทุเรียนเข้ามา นั่นทำให้เธอขำเล็กน้อย และจากนั้นพวกเธอจึงได้ไปที่หน้าเคาน์เตอร์ และได้เข้าไปเช็คอิน ต่อมาพวกเธอจึงเดินเข้าไปในห้องของพวกเธอ พอได้เข้าไปแล้ว เธอก็บอกว่าที่ห้องเธอมันสวยมากๆ และโรงแรมนี้มีราคาต่อคืนที่ค่อนข้างถูกเลย และในตอนนี้พวกเธอก็หิวมากๆ พวกเธอจึงได้บอกว่าจะไปหาอะไรกิน เพราะได้ยินมาว่าร้านอาหารอร่อยอยู่ใกล้แถวนี้ แถมเป็นร้านที่คนเกาหลีชอบมากๆ หลังจากที่ได้เดินออกมาจากโรงแรมได้ 5 นาที พวกเธอก็ได้พบกับร้านอาหารที่มีชื่อว่าแซ่บคัก และตัวของเธอก็ได้บอกว่านี่เป็นครั้งแรกที่พวกเธอได้กินอาหารไทย แล้วพวกเธอก็ได้ตื่นเต้นมากๆ และจากนั้นพวกเธอจึงได้ไปสั่งอาหาร โดยมีผัดไทย ต้มยำ ไก่ทอด และคอหมูย่าง หลังจากที่ได้กินแล้ว พวกเธอก็บอกว่ามันอร่อยมากๆ แล้วพวกเธอก็รู้สึกว่ามันคุ้มค่ากับราคาที่จ่าย หลังจากที่กินเสร็จแล้วพวกเธอก็ได้จ่ายเงินไป หลังจากนั้นพวกเธอก็ได้เดินออกมาจากร้าน แล้วพวกเธอก็แวะเข้าไปที่ร้านสะดวกซื้อ และพวกเธอก็ได้เห็นกับสินค้าต่างๆ และข้าวกล่องอีกมากมาย พวกเธอจึงได้ซื้อของกินเล่นมาเล็กน้อย พอเดินออกมาจากร้านสะดวกซื้อแล้ว เธอก็ได้เข้าไปแวะซื้อที่ร้านสะดวกซื้ออีกแห่ง และได้เข้าไปซื้อของกินเล่นอีกนิดหน่อย และก่อนที่พวกเธอจะกลับไปที่ห้องพัก พวกเธอจึงได้แวะเข้าไปที่ร้านแห่งหนึ่ง และได้สั่งเครื่องดื่มค็อกเทล จากนั้นพวกเธอจึงกลับไปที่ห้องพัก ในวันต่อมาพวกเธอได้บอกว่าพวกเธอกำลังจะนั่งรถตุ๊กๆที่ทางโรงแรมเรียกมาให้ ระหว่างที่เธอนั่ง เธอก็ได้บอกว่ามันน่าหวาดเสียวมาก จากนั้นพวกเธอจึงได้ลงจอดที่หน้าร้านแห่งหนึ่ง และได้บอกว่าขี่รถตุ๊กๆก็สนุกเหมือนกันนะเนี่ย จากนั้นพวกเธอก็ได้บอกว่าพวกเธอได้ซื้อทัวร์สำหรับเที่ยวอยุธยาครึ่งวันเอาไว้แล้ว หลังจากนั้นพวกเธอจึงได้เดินทางไปที่โรบินสันเพื่อกินอาหารกลางวันที่ร้านแมคโดนัลล์ ระหว่างที่รออาหารมาเสิร์ฟ พวกเธอจึงได้ลองกินนมเปรี้ยวที่พวกเธอซื้อมาจากร้านสะดวกซื้อเมื่อวาน พอกินแล้วพวกเธอก็บอกว่ามันเปรี้ยวและอร่อยมาก และพวกเธอก็ดูชอบมันมากๆ จากนั้นอาหารที่พวกเธอได้สั่งก็ได้มาเสิร์ฟ และพวกเธอก็ได้ลองกินพายข้าวโพด และได้กินเบอร์เกอร์ชีส เธอบอกว่าเบอร์เกอร์ไม่มีอะไรเลยนอกจากขนมปังและเนื้อ หลังจากที่กินเสร็จแล้ว พวกเธอจึงได้ไปขึ้นรถทัวร์และได้เดินทางไปที่อยุธยา ในขณะที่เธอนั่งอยู่ในรถเพื่อนของเธอจึงได้ถ่ายวิดีโอตอนที่เธอหลับ เพราะว่าเธอเป็นคนเมารถ ต่อมาพวกเธอก็ได้เดินทางมาถึงที่วัดใหญ่ชัยมงคลในอยุธยาแล้ว จากนั้นไกด์พาพวกเธอไปเดินดูรอบๆเมืองอยุธยา จากนั้นพวกเธอจึงขึ้นไปจุดบนสุด และได้เข้าไปโยนเหรียญ แล้วเธอได้บอกว่าตอนนี้ฉันใส่ชุดสีเดียวกับพระพุทธรูป พอเที่ยวเสร็จแล้วพวกเธอจึงได้เดินไปขึ้นรถ และก็ได้มีคนแจกน้ำฟรีให้กับพวกเธอด้วย เธอจึงได้ดื่มน้ำอย่างหิวกระหาย ต่อมาไกด์นำเที่ยวได้บอกว่าจะพาไปชมฟาร์มช้าง พอพวกเธอได้ยินพวกเธอก็ดูตื่นเต้นมากๆ พอพ มาถึงพวกเธอก็บอกว่าช้างที่นี่น่ารักมาก และต่อมาจึงได้เดินทางไปที่วัดมหาธาตุและพวกเธอได้พูดเกี่ยวกับบรรยากาศของที่นี่ว่าถ้าอากาศไม่ร้อนเกินไปมันน่าจะเป็นสถานที่สงบและผ่อนคลายมากๆ หลังจากที่เที่ยวชมเสร็จแล้ว เธอจึงได้กลับไปที่รถทัวร์และได้ซื้อขนมครกมากิน พอได้กินเธอบอกว่ารู้สึกเหมือนกินขนมปลาพุงอปังที่ไม่มีถั่วแดงเลยหลังจากนั้น พวกเธอจึงได้ไปร่องเรือ และได้กินอาหารเย็นบนเรืออีกด้วย โดยอาหารที่พวกเธอได้กินนั้นก็คือ ข้าวผัดทะเลและผัดไทย ต่อมาเรือก็ได้ออกตัวและเธอก็บอกว่าบรรยากาศที่นี่ดีมากๆ และวิวก็สวยมากด้วย พอร่องเรือเสร็จแล้วพวกเธอก็ได้ไปถ่ายรูปกัน และได้เดินทางกลับ พอเดินทางมาถึงที่อโศกแล้ว พวกเธอกำลังจะเดินทางกลับไปห้องพัก แต่ก่อนจะกลับ พวกเธอก็ได้แวะไปที่ห้างเทอร์มินอล 21 และได้ขึ้นไปที่ชั้น 3 และได้ไปสั่งน้ำมะม่วงปั่นและไอศครีมมะม่วง พอกินเสร็จเรียบร้อย พวกเธอจึงได้เดินทางไปต่อที่ร้านอาหาร เพื่อที่จะกินอาหารค่ำกัน ที่ร้านเสวยและพวกเธอก็ได้สั่งปูผัดผงกะหรี่ข้าวผัดสับปะรดและผัดผักบุ้งไฟแดง พอพวกเธอลองกินปูผัดผงกะหรี่แล้ว เธอได้บอกว่ารสชาติของปูผัดผงกะหรี่ของที่นี่แตกต่างกับปูผัดผงกะหรี่ที่เคยกินที่เกาหลีมันคนละเรื่องกันเลย และมันอร่อยมากๆ พอกินเสร็จแล้วพวกเธอก็ได้จ่ายเงินไป จากนั้นพวกเธอจึงไปนั่งรถไฟใต้ดิน และพอพวกเธอเดินทางมาถึงยังจุดหมายแล้ว พวกเธอก็ได้ขึ้นไปข้างบน แล้วเธอก็ได้เห็นว่าที่นี่สายไฟเยอะมากๆ และได้ไปเดินดูอาหารที่ตลาดจ๊อดแฟร์พอเข้ามาที่ตลาดแล้ว พวกเธอได้พูดขึ้นว่าอยากกินน้ำมะพร้าว และเธอก็ได้ไปซื้อมะพร้าวมาหนึ่งลูก พอเธอได้ลองดื่มน้ำมะพร้าวแล้ว เธอบอกว่าน้ำมะพร้าวร้านนี้หวานและอร่อยมาก จากนั้นพวกเธอก็ได้เดินไปเล่นกันต่อ และได้ไปเดินดูสินค้าต่างๆ มากมายในตลาด พอเดินไปได้สักพัก พวกเธอก็ได้ไปสะดุดตากับร้านระบายสีตุ๊กตา พอระบายสีเสร็จแล้ว เธอก็ได้เห็นว่าร้านค้าต่างๆ เริ่มที่จะปิดแล้ว จากนั้นพวกเธอก็ได้เรียกรถแท็กซี่ให้มารับเพื่อที่จะเดินทางกลับไปยังห้องพักสำหรับเรื่องราวของพวกเธอก็ได้จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ เอาละครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ ตัวผมก็ต้องขอจบคลิปวิดีโอไว้เพียงเท่านี้สำหรับใครที่ชอบก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Thailand Master กันด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ตัวผมก็ต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับ